วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี Serve สี่เก้าเก้า นะครับ เป็น ไอ ดี เก่าๆที่เอามาทำใหม่นะครับ วันนี้จะมา สาธิต วิธี ถ่ายทอดสกิลนะครับ สกิลลึกลับนี่นะ อันนี้คือเจ้าของเก่าเขาอัพไปแล้ว จะเสียดาย เราไม่อยากจะให้มันทับไปไง ไหนๆมันก็อัพไปแล้วใช่ป่ะ เราก็ต้องเอาไปถ่ายทอดออกนะครับ เวลาเราจะถ่ายทอดไอ้พวกเนี้ย ไอ้สกิลลึกลับนะ จะต้องใช้หิน หินถ่าย อันนี้นะ อันนี้ผมนั่งปั่นนั่งกดมาเลยนะเนี่ย กว่าจะครบสามอันเนี่ย ก็อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับว่า ผมต้องเตรียมหินถ่ายไว้สามอันนะครับ อันนี้ เพื่อที่จะไปถ่าย ซี ดี สกิลออกนะครับ แล้วจะใส่ ของอันนี้ไปแทนนะครับ นี่ เพราะอันนี้มีรวบรวมอยู่เห็นไหม จะใส่อันนี้ไปแทนนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะถ่ายไปไหนดี อ่า ถ่ายไปไหนดีอะ เอส พี ซี ถ่ายมานี่เลยก็ได้ เราก็ปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายออกนะ ก็คือถ่ายลูเกียไปกิราติน่าไปฝากไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกลับนะครับ เลือกที่ถ่ายทอด นี้เลือกลูเกียเข้าไป แล้วก็เลือกกิราติน่าเข้าไป จริงๆเราจะใส่ตัวไหนก็ได้นะ เนี่ยไอ้พวกเวลหนึ่งเวลสองพอดีเราก็ถ่าย กลับไปใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยเผื่ออนาคตเราเล่นกิราติน่าด้วยไง เอาไปไหนแล้วกิราติน่า เอากิราติน่าผมหายว่ะ อ๋อนี่ไง หาไม่เจอ แล้วกดตรงที่ อ่า ถ่ายทอดเทพนะครับ นะครับ จะเป็นการถ่าย ซี ดี สกิล ไปนะครับ ใช้ สองร้อย เพชรกับหนึ่งหินถ่ายนะครับ แล้วก็ถ่ายออกไปก่อน อ่ะถ่ายสิ หรือเน็ตค้าง อ่า ถ่ายสำเร็จไปแล้ว พลังเพิ่มขึ้นมา แปดหมื่น กว่านะครับ สำหรับกิราติน่า นี้เราจะเปลี่ยนตัวถ่าย ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ลูเกียเข้าไป เพราะเราจะเอารูปกลมใช่ป่ะ ไหนลูเกียเราไปไหนแล้ว นี่ไง เรากดไปที่ถ่ายทอดเทพเหมือนเดิม อีกสองร้อยเพชร เนี่ยครับ นี่คือเราหมดหินถ่ายไปสองก้อนแล้วใช่ไหม นี้เราอยากจะถ่ายกลับมาที่ ไอหมาตัวนี้ใช่ป่ะเราก็ตั้งกิราติน่าไว้ แล้วตัวนี้ก็ใส่ไปที่ ไอหมาน้ำเมื่อกี้ นี่ แล้วเราก็ถ่ายกลับมาได้นะครับแล้วสามก้อนพอดีเป๊ะๆไม่เสียของครับ ก็เวลาเราจะเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยน ซี ดี skill อ่ะผมแนะนำให้ใช้หินถ่ายนะ หินถ่ายเนี่ยหาได้จาก อ่า กิจใช้พลังนะครับจะได้ครบสามสีนะครับหลักๆหาจากกิจใช้พลังนะครับ อ๋ออันนี้เพิ่มมาเป็นแสนเลย <laughs> เราไปดูทีมเราเหลือเท่าไหร่แล้ว สี่ล้านนะครับ เราเพิ่มมาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเห็นนะ แค่นี้เราก็ได้เพิ่มนะครับ เราได้ ซี ดี skill ตัวนี้มาด้วยรวบรวมเห็นไหม ทีนี้เวลาเราจะใส่ใหม่นะครับ กดที่เรียน skill นะครับตรงนี้ นี่ผมจะใส่ห้าสิบกับเด้งเลือดด้วยแต่เด้งเลือดว่าเอาไว้ใส่ตอน อ่าสิบสองช่องดีกว่า หรือจะใส่แค่ เวลสี่ไปก่อนดี อ๋อเวลสี่เรามีน้อยอันยังไม่ใส่เราใส่ห้าสิบไปเลยเนาะห้าสิบเรามีสองอัน จะทับอะไรหนอ ลุ้นครับว่ามันจะทับอะไร ไป อ่าทับ เอส พี ซี โชคดีไปนะครับ <laughs> นี้เราจะวัดดวงไหม ไม่วัดดีกว่าไหม เสียว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ได้พลังเพิ่มมาเท่าไหร่แล้ว ได้มาอีกสองหมื่น ตอนนี้ผมสี่ล้านแล้วนะ ก็ที่ว่าใส่ ซี ดี skill ห้าสิบ เพิ่มกดห้าสิบเนี่ยนะไออันเนี้ยเพื่อที่ว่าไปเล่นข้ามเซิร์ฟอะจะได้ใช้ ulti ได้รัวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเรียน skill นะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ อันนี้คือเราไม่มี skill เลยใช่ป่ะ นี่ตรงนี้ เราใส่เวลหนึ่งไปรัวๆเลยให้เต็มแปดช่องก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเปิด ซี ดี ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดู ซี ดี เรามีไหม อ่ามี เปิดเข้าไป ก็ของดีๆของหลักๆเอาไว้ใส่ตอนที่เปิดสิบสองช่องนะครับ สิบสองช่องเนี่ยจะเปิดก็ตอนที่ เราเปิดสนิท master แล้วนะครับ ไปย้อนดูในคลิปหลังๆได้นะครับผมทำรีวิวไว้แล้ววิธีเปิดสนิท master นะครับ น่าจะเปิดได้ตอนเวลเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเราก็มาใส่อย่างนี้ กด skill กด skill ลึกลับ แล้วเราก็ใส่เวลหนึ่งไปรัวๆใส่แบบ ให้มันเต็มแปดช่องนะครับอะไรก็ได้ใส่เข้าไปก่อน เวลหนึ่งเวลสองนะครับ ขออย่างเดียวขออย่าให้มันซ้ำกันนะครับแค่นั้นแหละ นอกนั้นเราก็ใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลยรัวๆมีอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ขอแค่ไม่ให้มันซ้ำกันนะครับ ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม ก็กว่าจะเต็มแปดช่องมันยากอยู่นะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ อ่า พวกเวลสี่เลยนะไม่แนะนำเลยครับแบบของยักษ์เขียวที่เป็นอันนั้นอะอันนั้นคือทับแน่ๆ หมดเยอะแน่ๆต้องรอดองเยอะๆกว่าจะใส่ต่อได้ เดี๋ยวให้ดูที่ใส่อ่าอันนี้เต็มแปดช่องแล้วนะ เนี่ยแบบของยักษ์เขียวเงี้ย จะเปลืองของนะครับเพราะต่อไปคือต้องใส่ มันจะทับหมดอะพวกเนี้ยเวลาเราใส่ไปนะ ใส่ต่อเพิ่มยากนะครับ สู้เราใส่แบบนี้ดีกว่า นี่ทีนี้เราก็มาใส่เลือก เราจะไล่ไปนะครับเวลสองเวลสามเวลสี่ไล่ไปได้นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไม่ให้มันซ้ำกัน ประมาณนี้นะครับพอเต็มแปดช่องแล้วมันก็จะง่ายแล้วล่ะ ระวังอย่าให้มันซ้ำกันนะครับ นี่เราก็ไปใส่เวลสองเลยก็ได้ เวลสองก็จะเลื่อนยากหน่อย ใส่เข้าไป พยายามอย่าให้มันซ้ำกันนะครับดูให้ดีนะครับ ใส่เข้าไป อ่านี่เห็นไหมถ้ามันซ้ำมันจะเรียกเตือนอย่างนี้นะ เราก็ใส่เข้าไปไม่ให้มันซ้ำ อย่างนี้ ใส่สองให้เต็มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ สามกัน หรือถ้าใครรีบจะใส่สามเลยก็ได้นะ ไม่ผิดกติกาครับ แต่ผมอยากให้มันมีผลน้อยที่สุดไง ใส่เข้าไป แถมเด้งเลือดให้ด้วยอ่ะ <laughs> มีใส่อะไรได้อีก ใส่ป้องกัน สองหมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่สองหมดเลยนะ เหลืออันสุดท้าย อ่าทับเด้งเลือดจนได้เห็นไหม ว่าแล้ว อ้าว เอ พี ซี หมด ไม่เป็นไรเราเริ่มใส่สามเลยกันสามเรามีอยู่ไหม ดูก่อน อ่า พอมีนะครับ เราก็เริ่มใส่สามเลย ประมาณนี้นะครับ อ๋อ สปีดไม่ได้ทับเนี่ย ไม่ได้ซ้ำ แต่ทับอันเดิม <laughs> มันก็จะสวยๆหน่อยนะครับ พอมาใส่ตรงนี้นะ อ่า เหมือนจะมีสายเข้าเลย เดี๋ยวขออัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ใส่พยายามอย่าให้มันซ้ำกันนะ แล้วเดี๋ยวตอนเราใส่เวลสี่ก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ มาเลือกใส่ประมาณนี้เลย หลักเลยคือใส่ให้มันเต็มแปดช่องก่อนนะครับ เราค่อยมา เพิ่มเวลมันเอาทีหลัง แนะนำว่าอย่าลืมดูนะครับว่าของเราเหลือพอให้มันทับไหม เน้นเลยนะครับ ถ้าของเราเหลือไม่พอก็ อย่าตะบี้ตะบันใส่เข้าไปนะครับ เปลืองของนะครับ อย่างแค่นี้เราก็พอเล่นได้แล้วเห็นไหม สำหรับเวลประมาณนี้นะ เราก็ได้เวลสามหมดแล้วใช่ป่ะ ทีเนี้ยเราอยากจะใส่เวลสี่แล้วก็ค่อยๆใส่ไป แต่ผมแนะนำว่าเวลสี่เนี่ย ไว้ใส่ตอนเปิดสิบสองช่อง จะคุ้มกว่านะครับ จะประหยัดของมากกว่า เห็นนะครับ นี่ประดับผมกำลังปั่นเวลอยู่เนี่ย อยากเก้าห้าเร็วๆ จะใส่ประดับอีกเซตหนึ่ง <laughs> อันนี้ครับ ผมรวมมาแล้ว มีอะไรเพียบเลยทีนี้ ก็ สำหรับสายฟรีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นน้ำยานะครับ เวลาจะรวมประดับนะ ใช้น้ำยานี้ อันนี้ผมซื้อตุนไว้แล้ว เพิ่งจะเอาไปรวม น้ำยาอันไหนอะ อันนี้มีฟักทองเอาไว้ทำร่างทองอีกตัวนึง ฮ่าฮ่า นะครับ น้ำยานี้นะครับ เอาไว้รวมประดับนะครับ จะได้ไม่เปลืองของนะครับ มันจะได้ไม่แตก ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลูเกีย ผมปั้นไว้ประมาณนี้นะ อันนี้ตั๋วคุณสมบัติที่สองผมไม่มี หมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอซื้อมาเปลี่ยน ก็เวลาเราจะใช้ ผมอยากใช้อันนี้มากกว่านะ อันเครื่องหมายถูกเนี่ย คุณสมบัติที่สองนะ แล้วก็อันนี้ยังตีบวกไม่ได้นะครับ มียีน ยีนเนี่ย มันเสียอย่างเดียวคือมันถ่ายทอดยีนไม่ได้นะ เวลาเราอัพยีนอะไรเนี้ย คิดให้ดีๆนะครับ เพราะมันถ่ายทอดไม่ได้ มันจะติดตัวไปเลยนะ แล้วแนะนำว่าเวลาอัพยีนอ่ะ ให้อัพอันที่สองเนี่ยให้มันเต็ม มันถึงจะปลดล็อก skill ยีนนะครับ skill ยีนประมาณนี้นะครับ นี่ ในสาม turn แรกเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากถูกโจมตีเพิ่มถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ก็ทีแรกมันจะเพิ่ม speed เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเร็วกว่าชาวบ้านเยอะครับ แล้วก็เวลาเรารีสายฟ้านี่ผมรีมาติดหมดแล้วนะ กำลังปั่น speed ยักษ์อยู่ <laughs> speed ตอนนี้ได้เท่าไหร่เจ็ดพันกว่าเอง ลูเกียน้ำโด่งเลย จะหมื่นหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ก็หมดเพชรไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ หกร้อยใช่ไหม แต่หินถ่ายแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว แต่พลังเราก็เพิ่มขึ้นมานะครับ พลังทีมที่เราเล่นนะนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการถ่าย ซี ดี Skill นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พอดีมีสายเข้า เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม